ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครกาโร่กันอีกแล้วนะครับ แต่เพื่อมีใครสงสัยนะครับผมว่าพี่ๆเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ก็ได้ทำการรีวิวเจ้ากาโร่ไปแล้วมาคลิปนี้ทำไมถึงยังรีวิวเจ้ากาโร่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยล่ะเหตุผลง่ายๆเนี่ยก็เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวเจ้ากาโร่ไปก็จริงนะครับแต่จะเป็นเจ้ากาโร่ในสาย ulti นะครับไม่ได้เป็นสายไล่ตีมาในคลิปนี้ผมก็เลยจะมารีวิวเจ้าตัวละครกาโร่ที่มันเป็นสายไล่ตีจะใส่เป็นชุดเซตมาเฟียแล้วก็ไล่ตีแรงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเจ้ากาโร่เน้นเป็นสายไล่ตีมันจะสามารถตีแรงได้ขนาดไหนและนี่ก็จะเป็นเจ้ากาโร่ของผมในตอนนี้นะผมได้ทำการปั้นมาที่4ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและค่าพลังลบเนี่ยก็ดันสูงขึ้นมาที่ 985,000 นะเลเวล skill ก็ยังอยู่ที่ 60 นะครับดาวม่วงเนี่ยยังไม่ได้เริ่มอัพเลยนะพอดีว่าผมมีแผนว่าจะดันเจ้าคิงเนี่ยให้มันขึ้นดาวม่วง3ดาวไปก่อนแล้วคอยมาทำดาวม่วงให้เจ้าตัวละครกาโร่ทักษะผมก็ยังปลดได้แค่หน้าแรกนะครับพอดีว่าตอนนี้เนี่ยผมเน้นเอาพลังงานไปลงหาการ์ด buff อันใหม่นะครับที่มันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะสำหรับการ์ด buff ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นการ์ด buff อันนี้นะครับจะสามารถบวกพลังโจมตีให้ทีมเราได้สูงมากๆและเซตอุปกรณ์เนี่ยแน่นอนนะครับก็จะต้องเป็นชุดเซตมาเฟียอยู่แล้วนะเพราะชุดเซตมาเฟียเนี่ยมันเหมาะมากๆกับตัวละครที่เอาไว้ไล่ตีแล้วก็อยากให้มันไล่ตีแรงๆนะเพราะความสามารถของชุดเซตอุปกรณ์เนี่ยเวลาตัวละครที่เราใส่ให้นะครับทำการโจมตีธรรมดามันก็จะมีการเพิ่ม damage โบนัส 35% จากค่าพลังโจมตีของตัวละครที่ไล่ตีด้วยนะครับและนี่ก็จะเป็นค่า status โดยรวมของเจ้าตัวละครกาโร่ของผมนะจะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 227,000 ค่าป้องกันจะอยู่ที่ 54,000 HP จะอยู่ที่ 870,000 ส่วนค่าความเร็วผมก็จะเซตไว้ที่ 397 นี่ก็จะเป็นการจัดทีมของผมนะครับผมจะเอาเจ้ากาโร่เนี่ยเรียงความเร็วออกเป็นคนที่ 4 แต่ก็เกือบที่จะลืมบอกไปนะครับถ้าใครที่จะเล่นเจ้ากาโร่เป็นชุดเซตมาเฟียหรือว่าเป็นตัวละครไล่ตีเนี่ยเราควรจะมีตัวละคร damage หลักอยู่แล้วอย่างน้อย 1 ตัวนะครับอย่างเช่นในทีมผมเนี่ยผมก็จะให้คิงเป็น damage หลักให้คิงมัน ulti ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดเหลือคนละนิดคนละหน่อยและกาโร่เนี่ยไปไล่ตีซ้ำนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะตายไปทีละตัวนะสำหรับการจัดทีมของผมเนี่ยก็จะมีแผนเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ใน PVP แล้วกันสำหรับใน PVP คลิปนี้ผมจะไม่ได้ไปกดท้าสู้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมจะกดให้ดูประวัติการต่อสู้แทนเพราะว่าทีมนี้เนี่ยผมได้เซตเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับและพอผมตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีคนมาตีผมจริงด้วยนะครับก็จะเป็นก๊อตที่มาตีผมนะมีแค่ก๊อตคนเดียวเท่านั้นในเซิร์ฟตอนนี้ที่รู้สึกว่าเขาจะมาตีผมนะคนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีมาตีผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิด replay ดูแล้วกันนะครับผมว่าเจ้ากาโร่เวลาที่มันใส่ชุดเซตมาเฟียแล้วเนี่ยมันจะไล่ตีได้แรงขนาดไหนนะครับก็กดย้อนดู replay ได้เลย เริ่มมาใน turn แรกเนี่ยก็จะตามที่เรียงความเร็วไว้เลยนะครับจะเป็นเมทัลไนท์ได้เปิดก่อนทำให้ฝั่งตรงข้ามติดกระดูกหักเพื่อเพิ่มความแรงให้เจ้าตัวละครคิงทำการ ulti นะครับและคิงผมเนี่ยก็จะทำการคิงแองจินนะครับมาดู damage ในรอบแรกกัน damage ก็จะอยู่ที่4,100,000นะแล้วก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามไล่ตีกลับมาและต่อไปคิงเขา ulti มานะแล้วเราจับตาดูเจ้ากาโร่ผมไล่ตีให้ดีๆนะครับผมว่า damage เท่าไหร่นะไล่ตีไป damage 203,000นะครับนี่ขนาดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีโล่จากปู่ซิลแฟงด้วยนะครับ และดูกาโร่ผมตีตัวละครที่มีสถานะกระดูกหักสีแดงเมื่อกี้ damage ก็ 300,000นะครับฝั่งตรงข้ามถึงกับต้องใช้สถานะไม่ย่อท้อเลยนะแปลว่าใน turn หน้าเขาก็จะไม่มีตายเกิดแล้วนะครับ และดูกาโร่ผมไล่ตีเจ้าแทงท็อปมาสเตอร์นะ ดูว่าผม damage ไล่ตี 340,000นะครับเพราะแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยมันโดนเจ้ากาโร่ตีธรรมดาติดสถานะกระดูกหักสีทองแล้วก็โดนไล่ตีซ้ำไปทำให้ damage มันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เจ้ากาโร่ของผมเนี่ยก็จะหมดรอบในการไล่ตีนะเพราะมันไล่ตีครบ3รอบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เริ่มใน turn ที่2แล้วคิงผมจะแรงขึ้นมากๆมาดู damage คิงผมกัน6,500,000นะครับเรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายกันเกือบทั้งทีม และคิงฝั่งตรงข้ามก็ ulti สวนมานะ damage 2,200,000แล้วดูกาโร่ผมไล่ตี damage 1,800,000นะครับเอ้ยไม่ใช่1,800,000 480,000ที่มันเบาเนี่ยก็เพราะว่าติดโล่จากเจ้าปู่ซิลแฟงนี่แหละครับ ต่อไปกาโร่ผมก็ ulti นะ damage อยู่ที่ 750,000นะครับคือใส่เซตมาเฟียก็ไม่ได้หมายความว่า ulti มันจะไม่ได้แรงนะครับ ulti มันก็ยังถือว่ามีความรุนแรงอยู่นะ กาโร่ผมก็ตีซอมบี้แมนไป 280,000นะครับ และเวลาที่มันตีธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามติด debuff กระดูกหักสีทองแล้วเวลาทีมเราไปตีซ้ำเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความแรงเข้าไปอีกแล้วเมื่อกี้มันตีเจ้าปู่ซิลแฟง damage อยู่ที่ 500,000นะครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวละครซิลแฟงเนี่ยมันติดสถานะกระดูกหักสีส้มอยู่แล้วนะครับทำให้มันเสริม damage เวลาโดนตีซ้ำเข้าไป ตอนนี้ก็จะเข้า turn ที่3นะครับ มาดู damage คิงผมกัน turn ที่3 damage คิงผมก็จะอยู่ที่2,600,000แล้วก็ตัว damage ฝั่งตรงข้ามอย่างคิงแล้วก็ซิลแฟงได้หายไปแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับและกาโร่ก็ทำการ ulti ต่อใน turn ที่3ตอนนี้เป้าหมายมีแค่2ตัวนะครับ damage มันก็เลยเบาลง และซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามก็ลุกมาสะบั้นแค้นใส่ซอมบี้แมนทีมผม damage 700,000นะแล้วก็โดนกาโร่ตีไป 200,000นะครับ และดูด้วงทำการ ulti ใส่ตัวละครที่มีกระดูกหักสีทองเรียกว่าด้วงฝั่งตรงข้ามเนี่ยยืนไม่ไหวนะครับเพราะมันเสริม damage จากพลังโจมตีของเจ้ากาโร่ไปด้วยแล้วผมก็ชนะไปนะครับก็จบไปในคู่แรกนะครับก็ท่านผู้ชมลองดูพลังได้นะครับผมพลังของผมเนี่ยจะห่างจาก God ประมาณ 900,000 เกือบ1ล้านได้เลยนะครับแต่พอเจ้ากาโร่ใส่ชุดเซตนี้แล้วมันไล่ตีแรงก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถเอาชนะ God ไปได้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคู่ที่2เลยแล้วกันนะครับสำหรับในคู่ที่2เนี่ยผมก็ได้ไปทำการแอบอัพพลังโจมตีเจ้ากาโร่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับจากคู่แรกจะทำให้ในคู่ที่2เนี่ยกาโร่มันอาจจะตีแรงกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูแล้วกันสำหรับในคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนโดยเมทัลไนท์นะครับ ulti มา 590,000 แล้วดูกาโร่ไล่ตีนะ 240,000นะครับเรียกว่าฝั่งตรงข้ามเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดเลยก็ว่าได้ แล้วเมทัลไนท์ที่ผมก็ ulti สวนกลับไป กาโร่ฝั่งตรงข้ามตีมา 100,000 ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ แล้วก็ตามต่อที่คิงแองกิน damage 6,800,000เรียกว่าฝั่งตรงข้ามหายเกือบทั้งทีม แล้วมาดูคิงฝั่งตรงข้าม ulti กัน Damage ที่3ล้าน2นะทีมผมยังไม่มีใครตายแล้วดูกาโร่ไล่ตี 440,000นะครับเรียกว่าคิงฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายในทันทีนะเพราะมันมีกระดูกหักสีแดงติดเป็นสถานะอยู่แล้วนะครับและกาโร่ไปตีซ้ำก็เลยเสริม damage แล้วเมื่อกี้ตีด้วงไป damage 700,000นะครับเรียกว่าแรงมากๆนะคือผมมองว่าเจ้าตัวละครเมทัลไนท์กับกาโร่เนี่ยมัน combo กันได้ดีเลยนะครับผมเพราะว่า2ตัวละครตัวนี้มันสามารถทำให้ติดสถานะกระดูกหักได้ทั้ง2แบบเลยนะครับตอนนี้ก็เข้า turn ที่2แล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะก็ไม่ต้องดูก็รู้ผลนะครับผมว่าผมชนะนะก็จบในรอบที่2นะครับก็ถ้าดูจากค่าพลังเนี่ยค่าพลังทีมผมก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ 200,000 ได้นะก็คือตอนนี้ผมได้อัพพลังโจมตีให้เจ้ากาโร่มันตีแรงมากขึ้นทำให้มันไล่ตีได้แรงมากยิ่งขึ้นอย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปกาโร่ไล่ตีแรงๆนะครับผมก็ถ้าใครต้องการที่จะนำเจ้ากาโร่ไปใส่เซตมาเฟียผมก็แนะนำว่าเราควรจะมีตัวละคร damage หลักอย่างน้อย1ตัวนะครับที่เอาไว้ ulti ทำ damage ได้รุนแรงนะซึ่งในทีมผมเนี่ยผมก็จะมีคิงนะครับที่พลังลบตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,680,000 นะก็ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่นะครับเพราะคิงตอนนี้ของผมเนี่ยก็อยู่ที่อันดับที่2ของเซิร์ฟแล้วนะครับก็เป็นรองแค่คิงของกายหงิดเท่านั้นนะก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมว่าค่า status ต่างๆมีอะไรบ้างค่าพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 390,000 นะครับผมว่าจะดันให้ถึง 400,000 ก่อนที่ศึกดวลจะมานะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดันได้ถึงหรือเปล่านะครับค่า HP จะอยู่ที่ 1,270,000 เท่าเดิมความเร็วจะอยู่ที่420ค่าป้องกันจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ส่วนเซตอุปกรณ์ผมก็จะใส่เป็นชุดเซตอัศวินนะครับที่มัน damage 6 ล้านเกือบ 7 ล้านก็มาจากผลของชุดเซตอัศวินด้วยแหละครับที่มันช่วยเพิ่ม damage โบนัสนะ ส่วนการ์ด buff ผมก็จะใส่ตามนี้นะครับผมอันแรกก็จะเป็นการ์ด buff เพิ่มพลังโจมตีที่ผมอัพดาวเพิ่มไปที่ 25% การ์ด buff อันที่2เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันแต่จะเป็นแค่ระดับ rare สีม่วงเพิ่มไปที่ 16% ส่วนการ์ด buff อันที่3เนี่ยก็จะเป็นระดับดีเท่านั้นนะครับก็จะมีค่าพลังโจมตีที่ตีบวกไปอยู่ที่ 9% ส่วนแผ่นผมก็ได้ทำการปลดล็อกทุกแผ่นตามคลิปรีวิวที่ผมเคยรีวิวคิงเอาไว้ก็ยังใส่แผ่นแบบเดิมเพียงแต่ว่าจะมีเลเวลแผ่นเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวล5ทั้งหมด2แผ่นเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปการรีวิวเจ้าตัวละครกาโร่สายไล่ตีก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ